เดี๋ยววันนี้เปรี้ยวจะมาเปลี่ยนลุคค่ะ คุณแม่ค่ะขอชุดแซ่บๆ1ชุดค่ะ
ว้าว
โอ้ยสวยอ่ะเปรี้ยวแซ่บไหมคะ สวยไหมคะ
เหมาะเหมาะเหมาะ
ไม่โป๊หรอคะ
ไม่เท่าไหร่นะ ทรงผมดูแบบแซ่บขึ้นมันทำให้การแต่งตัวโป๊ดูแบบไม่โป๊ชอบ
โอ้ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
9
โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูลุคที่2ค่ะชุดที่2มาดามปลื้มขอเป็น feel แบบเจ้าหญิงค่ะ โอ้ อันนี้ก็ได้อยู่นะคะเสร็จแล้วค่ะ
ว้าว สวยอ่ะ
ทุกคนคิดว่าเป็นไงคะลุคที่2
สวยแบบตุ๊กตา
พี่แมนไม่ได้เห็นลุคที่2ค่ะอึอยู่เดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกันนะคะลุคที่3ปลื้มขอเป็นสาวหวานหวานค่ะ
ชุดนี้ไหมคะ ชุดนี้ไหม
เอาชุดนั้นค่ะ
งานดีนะทรงผมเนี้ยมันทำให้เธอดูแบ๊วก็จริงแต่มันจะทำให้ช่วงหน้าเธอเด่นขึ้นมาช่วงโหนกแก้มแต่ถ้าทรงผมสั้นเมื่อกี้หน้ามันจะดูเล็กทั้งหน้าเลย
ให้กี่คะแนนคะ
8.5
แล้วเพื่อนๆล่ะคะว่าลุคไหนเหมาะกับปลื้มที่สุดช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะหรือว่าอยากเห็นปลื้มทำสีผมสีไหนก็บอกได้นะคะ